ค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพามาดูกระท่อมไม้ไผ่นะคะ กระท่อมไม้ไผ่น้องใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นน้องใหม่ออดๆเลยนะคะ ตัวนี้จะก็ความกว้างยาวก็เท่าเดิมนะคะ สองคูณสองค่ะ ก็จะมีที่เพิ่มมาใหม่ก็คือเป็นมีที่นั่ง มีที่นั่งตรงนู่นเห็นไหมคะ ตรงข้างหลังด้านหลังเลยค่ะ นั่งยกพื้นขึ้นมาแถบหนึ่ง ด้านข้างก็จะเป็นพนักพิงสองข้าง ก็มีต่างกลาง ต่างกลางเหมือนเดิมนะคะ เป็นโต๊ะญี่ปุ่น เป็นขันโตกน้อยตั้งกลางไว้วางข้าวของ ด้านบนเราก็จะกากบาทไขว้ให้รอบสี่ทิศทางเลยนะคะ ด้านล่างก็กากบาทไขว้ให้รอบสี่ทิศทางเลยนะคะ แล้วมีคานกลางรองรับน้ำหนักให้ด้วย ด้านบนหลังคาแล้วก็มีกาแลสวยงามทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็มีทับหญ้าคาให้อีกทีหนึ่ง สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ มีที่นั่งยกพื้นขึ้นมาที่นั่งด้านหลังนะคะ ตรงนี้ สวยงามไม่แพ้ตัวอื่นๆเลยนะคะ ชายคาจะยาวลงมาปิดด้านข้าง ก็น่ารักเก๋ไก๋ไปอีกแบบนะคะ เป็นแบบว่าก็เพิ่มร่มเงา จากอันเดิมก็จะดูโล่งโปร่ง อันนี้ตัวนี้ก็จะดูแบบว่าคลุมคลุมบังแดดได้ สำหรับตรงไหนที่พื้นที่ที่มีแดดเยอะๆ เออ ตัวนี้เข้าคอนเซปต์ตรงนั้นเลยนะคะ น่ารักใช้ไรมากเลยทีเดียวนะคะ นี่บริเวณด้านข้างรอบๆ เสาก็ใหญ่สวย น่ารักมากเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ พื้นก็ยิงเรียงกันสวย เรียงข้อสวยมากเลยทีเดียวนะคะ ทาสีเงาควับทีเดียวเลย แมงวันเห็นยังตกใจเลยนะคะอย่างนี้ ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมช่องของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ